สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ วิถีไทยทีวี วันนี้จะมาแนะนำการกินอาหารเพื่อปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิง คืนความสดใสแก่ผู้หญิงเราค่ะ ฮอร์โมนเอสโตรเจน หรือฮอร์โมนเพศหญิง มีความสำคัญกับผู้หญิงทำให้ผู้หญิงมีบุคลิกแตกต่างจากผู้ชาย มีความอ่อนหวาน ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล ผิวพรรณนุ่มสดใส หน้าอกเต่งตึง ส่งผลต่อมดลูก กระตุ้นการมีประจำเดือน ช่องคลอดสามารถสร้างน้ำเมือกออกมา และลดภาวะกระดูกพรุนได้ด้วยค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป อายุมากขึ้น ฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายก็จะลดระดับลง ยิ่งเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน ฮอร์โมนก็จะหายไปเฉยเลยค่ะ ส่งผลให้เกิดอารมณ์หงุดหงิด เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่น ผิวพรรณแห้งกร้าน ผมร่วง แน่นอนค่ะว่าไม่มีใครอยากให้เป็นอย่างนั้น จากผลงานวิจัย มีสารอีกประเภทหนึ่งที่ออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจน นั่นก็คือสารไฟโตเอสโตรเจน ที่สามารถพบได้ในอาหารบางชนิด เป็นสารที่มีโครงสร้างทางเคมี และออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิง หรือฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ แต่มีฤทธิ์น้อยกว่า สามารถทำหน้าที่ได้เหมือนฮอร์โมนเอสโตรเจน และวันนี้เรามีอาหารที่อุดมไปด้วยไฟโตเอสโตรเจนมาบอกกันค่ะ หนึ่ง น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวมีฮอร์โมนไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งมีความสำคัญต่อการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินในชั้นผิว ช่วยให้ผิวกระชับ มีความยืดหยุ่น ดูเต่งตึง ช่วยชะลอวัย มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ขับของเสียและสารพิษออกจากร่างกาย ปรับสมดุลให้ร่างกายทำให้กลไกการทำงานของระบบต่างๆทำงานได้เป็นปกติ การดื่มน้ำมะพร้าวเป็นประจำ นอกจากช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศหญิงแล้ว ยังช่วยให้สุขภาพดีอีกด้วยค่ะ สอง ถั่วเหลือง หรืออาหารที่มีถั่วเหลืองเป็นส่วนประกอบ เช่น เต้าหู้ น้ำเต้าหู้ เป็นอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพสูงสะสมอยู่ มีฮอร์โมนไฟโตเอสโตรเจน การรับประทานอาหารที่มีถั่วเหลืองเป็นส่วนประกอบ นอกจากสารอาหารที่มีอยู่ในถั่วเหลืองจะช่วยปรับฮอร์โมนของเพศหญิงที่ขาดไปในร่างกายแล้ว ยังช่วยลดอาการร้อนวูบวาบ และยังมีสารอาหารที่จำเป็นอีกมากมาย เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม วิตามิน บีคอมเพล็กซ์อีกมากมาย สังกะสี สารอาหารเหล่านี้ยังช่วยลดอารมณ์ที่แปรปรวนของวัยทองได้อีกด้วยค่ะ สาม น้ำมะม่วงสุก สรรพคุณ เพิ่มฮอร์โมน ไฟโตเอสโตรเจน ทำให้ไม่ปวดท้องเวลามีรอบเดือน ทำให้ผิวพรรณสดใส มีน้ำมีนวล ไม่แห้งกร้าน และดูแลระบบการทำงานภายในของผู้หญิงด้วยค่ะ สี่ ลูกพรุน หรือน้ำลูกพรุน เป็นผลไม้ที่มีไฟโตเอสโตรเจนสูง โดยจะออกฤทธิ์ด้วยสารที่คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิง นอกจากนี้ยังมีไฟเบอร์สูง ส่งผลดีกับการขับถ่าย และช่วยปรับสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ ห้า กุยช่าย กุยช่ายหรือเมนูที่ทำจากกุยช่าย จะมีฮอร์โมนไฟโตเอสโตรเจน ช่วยเรื่องของการปรับสมดุลความร้อนในร่างกาย ช่วยให้ประจำเดือนมาปกติ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด บำรุงร่างกาย ลดการจับตัวเป็นลิ่มเลือด ป้องกันการเกิดเส้นเลือดอุดตันในสมอง อีกยังช่วยเรื่องกระตุ้นภูมิคุ้มกันอีกด้วยค่ะ เห็นประโยชน์อย่างนี้แล้ว อย่าลืมไปหามารับประทานกันนะคะ ถ้าใครชอบในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยวิถีไทยง่ายๆ ก็สามารถกดติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ